สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ของการอธิบายโมเดลการลงทุนของ FINNOMENA นะครับซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่สนใจอยากจะลงทุนในกองทุนรวมผ่านทางแอป FINNOMENA นะครับก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะมีแผนให้เลือกเนี่ยเยอะแยะเลยอันไหนที่เหมาะกับเรากันแน่นะครับซึ่งสถานการณ์ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะมาเล่าให้ฟังในซีรีส์โมเดลพอร์ตของ FINNOMENA นะครับเริ่มต้นจากแผนแรกกันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นแผนแบบ Goal Base นะครับนั่นก็คือแผน First Million และแผน Goal นะครับก็จากสไลด์ที่พวกเราเห็นกันอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะครับคือชื่อแผนนะครับก็สื่อกันแบบตรงๆเลยนะครับแผน First Million เนี่ยก็จะเหมาะกับ น้องๆที่อายุน้อยนะครับเพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับอาจจะเพิ่งทำงานในปีแรก สอง ปี สาม ปีเนี่ยอยากจะเก็บเงินก้อนก้อนแรกให้ได้นะครับสร้างล้านแรกของเราให้ได้เนี่ยก็จะเป็นแผนที่ออกแบบมานะครับเพื่อให้เราลงทุนในระยะยาวนะครับโดยที่มันจะมีการกระจายการลงทุนนะครับที่มีมุมมองในการลงทุนตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปนะซึ่งเราสามารถวางแผนได้ยาวมากๆเลยนะครับถ้าโดยในตัวแอปเองเนี่ยสามารถเลือกไประยะ เวลาในการลงทุนเนี่ยได้จนถึง ห้าสิบ ปีเลย ซึ่งจริงๆ คงไม่มีใครลงยาวขนาดนั้นเนาะนะครับเพราะว่าจากอายุทำงานเราก็น่าจะเกษียณไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมฮะทีนี้ในตัวแผนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการลงทุนที่ไม่ได้มีการปรับพอร์ตบ่อยๆ หมายความว่ากองที่เลือกมาให้นะครับสามารถลงทุนไปได้แบบยาวๆเลย ไม่ต้องมาคอยปรับเปลี่ยนอะไรนะครับหน้าที่ของเราก็จะมีหน้าที่ในการใส่เงินเข้าไปอย่างเดียวในแง่ของการลงทุนเนาะก็ออมสม่ำเสมอ dca ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในตัวแผนตรงนี้นะครับ ทาง FINNOMENA เนี่ยเขาจะมีใช้โมเดลนะครับที่เรียกว่า Black Litterman นะครับในการคัดเลือกกองที่มี performance ที่ดีนะครับแล้วก็จากข้อมูลสถิติแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการลงทุนไปได้ในระยะยาวนะครับโดยเริ่มต้นจากแผน First Million นะครับอันนี้ให้ดูหน้าตาของ กองที่เลือกมาณปัจจุบันครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลณวันที่ หก กันยานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหน้าพอร์ตเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเราจะมีเลเวลของการลงทุนนะครับก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่เลเวลสี่เป็นต้นไปนะครับไปเลเวลห้า หก เจ็ดนะครับอันนี้ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วไม่มีเลเวลหนึ่งหรอก็ไม่มีครับเพราะว่าแผนเนี้ย First Million เนี่ยคือเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับอายุน้อยแล้วก็สามารถที่จะอยากที่จะรับความเสี่ยงได้นะครับ ลงทุนได้ในระยะยาวนะครับดังนั้นก็เลยปรับความเสี่ยงตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงระดับสูงนะครับกองที่ลงทุนนะครับก็จะเห็นว่าก็จะมีกองที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับณข้อมูลวันที่ หก กันยานะครับก็จะเป็น ที เอ็ม บี จี คิว จี นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ นะครับซึ่งจะเป็นกองที่ลงทุนในเอเชียยกเว้นญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็จะครอบคลุมพอดีคือ ที เอ็ม ที ที เอ็ม บี จี คิว จี เนี่ยจะลงทุนในกอง ในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างเช่นอเมริกายุโรปอะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะในนั้นเนี่ยอาจจะมีบางช่วงนะครับอาจจะมีลงทุนในญี่ปุ่นก็ได้เพราะญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับส่วนอีกกองหนึ่งก็คือลงใน หุ้นฝั่งโซนเอเชียนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตลาด emerging market ก็คือเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานั่นแหละนะครับเขาถึงได้ยกเว้นญี่ปุ่นออกไปถูกไหมฮะก็จะมีการกระจายการลงทุนแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะมีการ balance port ของเรานิดนึงโดยการไปลงทุนในตราสารหนี้ด้วยนะครับซึ่งกองที่เลือกมาณข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือ ยู จี เอ็น นั่นเองนะครับโดยที่เราจะเห็นว่าถ้ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับจากเลเวลสี่ไปถึงเลเวลเจ็ดเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำหนักของการลงทุนนะครับจะไปเพิ่มที่กองหุ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วนี่ก็คือแผนแรกของทาง FINNOMENA นะครับก็คือแผน First Million สำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนสร้างล้านแรกของเราให้ได้นะครับก็แนะนำพอร์ตนี้นะครับใครที่เปิดบัญชีกับ FINNOMENA มาแล้วนะครับและยังไม่มีที่ปรึกษาการลงทุนนะถ้าอยากได้ที่ปรึกษาการลงทุนนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ Line Official นะครับพิมพ์ แอท KellyVIcoach นะครับเข้ามาปรึกษาได้นะครับว่าถ้าอยากจะมี ที่ปรึกษาการลงทุนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ใน ไลน์ ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะอธิบายโมเดลอื่นๆนะครับของทาง FINNOMENA นะครับเราเจอกันครับ